สวัสดีจ้า พี่น้องสุขูสุขนพากันกินข้าวแลงแล้วบ่น้อเดี๋ยวมื้อนี้พิมพ์สิพามากินยำแหนมเด้อจ้าเด้อเนาะจ้าแซ่บปัญญังจ้าบ่ได้เฮ็ดเองจ้าซื้อมา <laughs> ซื้อมาแต่ว่าแยกเครื่องแล้วก็มาปรุงเองเนาะจ้าเนาะก็มีฝีมือพิมพ์นำอยู่ดอกจ้าห้าสิบห้าสิบเนาะ <laughs> ลูกสาวเบิ่งว่าหิวข้าวคักว่าซั่นจ้าแม่ก็แม่เพิ่นก็ขาแต่อยากเฮ็ดคลิปอันบอกว่าอัน <laughs> มากินเขาก็อยากกันเอิ้นพี่น้องมากินนำว่าซั่นจ้าลูกสาวก็นายคักนายเนี่ย
ว้าวหลายเกินไปเนาะแม่
แม่ห่วง
Come to business.
แม่ห่วงอะ
Come to business เลย
บอกว่าว่าเขาธุรกิจเขาถแม่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมากินกันจ้าพี่น้องคันอยู่น้ำพิมพ์เนี่ยจะมีแต่เว้าบ่ได้กินเด้อจ้าเด้อคันผู้ใดเฮ็ดกับเขาวก็แล้วพุ่นละจ้าจังสิได้มากินนำกัน
อืมเย่มากินแล้ว
นี่จ้าพี่น้อง อันพิมพ์เฮ็ดเฮ็ดบ่เผ็ดนะจ้าลูกสาวกินเผ็ดบ่ได้
อืม
แซ่บบ่ลูก
ว้าวมันเปรี้ยวอะอีเอาไปแล้ว
เปรี้ยวนัวๆเนาะอิงเคยกินอยู่บ่ลูก
อืมเคยกินอยู่แต่ว่ามันตน
ตอนไหน
บ่ฮู้ถึงบอกว่าตนคักตนแน่
มันแม่นตอนไปหายายนะบ่ลูก
อืม
ห่อเอาดอกจ้าเฮ็ดเป็นเมียงเลยอื้อหือเหียระบาด <laughs> บ่ได้กิน
อืม
<laughs> ว่าซั่นเหรอแซ่บจ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อผู้ใดก็ได้จ้า
อืม เอามาพริกหน่วยแม่แม่มักเผ็ดหลายอืม
แซ่บแซ่บจ้ะ น้องเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเก่งเฮ็ดกับข้าวขายเรื่อย
แล้วอย่างแม่คือว่าเฮ็ดขายนั่นน่ะ
<laughs> คันแม่เฮ็ดขายก็สิมีแต่ผู้ขายแต่ลูกผู้ซื้ออยู่ไสละบาดเนี่ยจงให้เพิ่นขายซะลูก <laughs> เดี๋ยวแม่สิเป็นคนกิน <laughs> เดี๋ยวแม่จะเป็นคนกินดอก
อืม
อันนี้ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงโหมกันจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะเข้ากันกับผักสดคือหยัง เห็ดถั่วทอด พริกแห้ง พริกแห้งทอด พริกสดมาจากแหนมก็มีจ้ะ <laughs> ของโปรด
มันไว้จะใกล้จะเบิดแล้ว
เดี๋ยวเจ้าหน้าแม่สิเฮ็ดให้กินดอก
เนี่ยมันเป็นข่าวกว่าน้ำ
ข้าวทอด มันก็สิหมักใส่ไข่ใส่อิหยังใส่พริกแกง อืมเผ็ดคักจ้า น้ำอยู่ใส่ลูก
บ่มี
ลืมเอาน้ำมาไว้
เฮ้ย
เฮียหลายก็แม่อีก อืม นะ <laughs> ผมมันโมโหหิวนะโมโหเผ็ด กินไปว่างหัน แซ่บแต่ว่าแซ่บจ้า มันจะได้อาปากคืออิงเริ่มวัน <laughs> อาปากให้น้ำไหลไหล
อย่าดึงผู้หญิงเบิด
มันอิงจังใด บุได้ซื้อ ว่ากี่ตู้คักแถ ได้ถึงของอิงเบิดมั้ยนี่แม่ มากินลูกโดดช่วยกันจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เฮ็ดท่าอุบาทก็ได้ น้ำเผ็ด เผ็ด มากินแล้วเองก็ต้องกินลูก
อืม ครับ อุ้ยอุ้ย แล้วแม่เฮ็ดจังใดนะมันเป็นหยังก็เป็นจังซี่แม่
อิงน่ะกินบ่เป็น
อืม
<laughs> จะได้ตีกันพาพระเขาลูกเนี่ย อย่าให้มันเหียปากเด้อลูก <laughs> เหียลงจานเหียได้แต่ว่าอย่าเหียปาก แม่นบ่ล่ะแม่เว้าน่ะ
อืม
หรือกินอย่างเดียว
กิน อย่างเดียว แม่กินพริกแห้งหรือเปล่า
แม่กินหลายหน่วยหรอก
ให้กินอีกนะ อืมอืมว้าว
เอา
อืม
กิน ต้องกิน
บอ
<laughs> ต้องกิน
ทิ้งบอกว่าบอ
มึงต้องชวนพี่น้องกิน
แม่ชวนพี่น้องกินโลด
นี่ลูกอะ
อืม
คำเดียว
บอ
คำเดียวเบิ่งกันนะว่ามันสิเผ็ดปานใด
บอ
คำเดียว
แม่กับ แม่ก็บอกเองว่ามันเผ็ดจังใด
เอาแม่กินสีแดงลูกแม่กินด้วยนี่
เองก็บอกว่าแม่กินอันนี้แล้วแม่ก็บอกว่ากินแล้ว
อันนี้มันเผ็ดหน่อยก็ลูกอันเนี้ย
อืม
แม่กินว่าหันอันนี้อิงเอา
แม่เอาลองชิมไว้แม่
อะ อ่า
ว้า ว ว้า
อ้าว
ว เฮ้ยแม่
อ้าม
มันกินเองมากแม่เดี๋ยวจะป้อน
บ่แม่ป้อนเองได้ แม่สิป้อนเอง
โอ้ยโอ้ยกินบ่ได้สบ
บ่ได้กินดอกจ้ามื้อเนี่ย คนน้อยบ่อยู่อันนั้น ก็ย้อนว่าหลับเด้อจ้าเด้อ ก็เลยได้พากันมาเฝ้ามานี่ล่ะจ้า มานั่งกินอย่างสบายใจ <laughs> กะซั่นคนก็กวนจ้า หอมหอมพริก พริกทอด แม่บ่ได้ป้อมบ่ดอกลูกบ่ต้องเบิ่งดอก <laughs> แม่แม่ยำบ่ได้
อืม เบิ่งซื่อๆบ่อยากได้น้ำหรอก เฮ็ดเองได้
เป็นแม่กินหยังกินเบิด
อืม
มักพริกเนี่ยแม่ก็มักเนี่ยก็มักน้ำแม่น่ะ
อืม อืม
ช่วงนี้กินได้แม่บ่ได้เฮ็ดงาน <laughs> กระเทียมกินแห้งๆบ่ย้าน
อืม
ป้อนพี่น้องกันเอง <laughs> หาแต่เจ้าพริก <laughs> กินน้ำพิมพ์บ่ <laughs> แซ่บจ้าแต่ว่าก็แต่ว่าแซ่บ <laughs> แซ่บหลายรอบแล้วจ้า ทั้งแซ่บทั้งแซ่บ อืมอยาก อืมวันนี้เผ็ด วันนี้
ขี้มูกก็จะไหลหรอ
<laughs> อืมอย่าท่วง <laughs> ไม่ได้ไหล
อืม
นี่แหละลูกมันแสดงให้เห็นว่าความเผ็ดนะ <laughs> มันออกจากนี้ เผ็ดปานใด เผ็ดหน่อยก็บ่มีเผ็ดหลายก็ บ่เว้าดอก
บ่ต้องเว้ากินด้วย แม่เว้าหลายอะ
พาพี่น้องกินมาซั่นขาจะเว้า บ่แม่นพี่น้องนำคนนั่นเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวแล้วบ่ เพิ่นน้ำลายไหลแล้ว <laughs> เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกก็ได้ดอกจ้าคลิปพิมพ์อ่ะ บ่ซีเรียสจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆพร้อมพี่น้องจ้า <laughs> แม่นบ่ลูก
จ้า
<laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยอยากเว้าจ้าเพิ่นย้านเพิ่นกินบ่ทันแม่ แม่นบ่
บ่แม่น
ได้หลายหลายจ้ะพี่น้อง <laughs> ไม่หยัง จังหยัง ชุดละห้าสิบจ้าเพิ่นเฮ็ดขาย คุ้มค่าอยู่ แซ่บอยู่ คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อน้องอวบเด้อจ้ะ <laughs> ฉายาเพิ่นดอกจ้ะ ชื่อเพิ่นชื่อว่าน้องนุชแต่ว่าตั้งฉายาให้เพิ่นหมู่เพิ่นเอิ้นผาเพิ่นเอิ้นอวบก็เอิ้นนำเพิ่นจ้ะ อิ่มแล้วบ่ลูก เก็บแม่นแม่บ่สั่งสองชุดตัวเนี่ย
หนึ่งชุดมีจักอันสองอันบ่แม่
หนึ่งชุดสองก้อน แล้วก็แหนมก้อนหนึ่ง แล้วก็ผัก ผักที่เพิ่นซอย แล้วก็ผักสด เจ้าก็จ้าพี่น้องจ้า บ่ได้กินโดนจ้าโดนๆพิมพ์จะกินเทื่อนึง
หมักพริก <coughs> หมักพริกเหลือหลายแม่ต้องกินให้มันเปิดก่อนมันอาหารอันนี้มันเปิด
แม่สิได้นอนเฝ้าห้องน้ำละมึง
เพื่อ <coughs> คนหลายๆเบิ่งแม่
<laughs> ใช่แม่เป็นหน่วยกล้าตายบ่ลูก
อืม
ใส่แม่กับผังเบิดทนแล้ว อืม <laughs> มาเบิ่งหน้ากัน
น่ากิน น้ำพริก
ว่าให้แม่ตั้งโต๊ะได้ลูก อู้ มึง
อืม
เหงาเหรอลูก <laughs> กินข้าวเดี๋ยวไม่ยังยังดนคักแท้ ลูกค้าฝอยอยู่ เดี๋ยวพี่น้องจ้าคันสั้นเลยพิมพ์ก็สิขอกินต่อกับลูกไปเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวก็สิยาวไปกว่านี้ พิมพ์กับกับลูกสาวก็ขอขอบคุณเด้อจ้าเด้อ <laughs> ที่ที่เขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์คลิปของพิมพ์แล้วก็เขามาทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แหละจ้าแล้วก็เขามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พิมพ์นะจ้าเด้อ เฮ้ยเผ็ดค่ะจ้า สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอสวัสดีจ้า